สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ อยู่สมาคมไก่ตี <laughs> มาเบิ่งไก่พี่น้อง <laughs> อยู่หม่องนี่เขาซาเขาลือว่า ไก่มันอึด ไก่มันทน <laughs> ถึงอึดถึงทนนะพี่น้องนะ <laughs> รวมถึงคนพร้อม เดี๋ยวสิไปถามเจ้าของเพิ่นว่า เพิ่นใส่สมุนไพรตัวใดคือดีคักแท้ <laughs> เบิ่งวิธีเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะพี่น้องนะ มีอย่างแน่ก็เบิ่งเอา มีอะไรบ้างเนี่ย
มีอ้อยแดง
อ้อยแดง
ครับ
อ้อยแดงผ่าซีก
ผ่าซีก
เป็นสองท่อนใช่ไหม
ครับผม
สองท่อน
สองท่อนอย่างนี้เลย
สองท่อนผ่าซีกนะครับ
ครับ
แล้วก็
ตะไคร้
ตะไคร้ขิงไคร้นะ
ครับ
แล้วก็นี่อย่างเนี่ย
ใบไอ
<laughs> บ่แม่นใบกระท่อนเนาะ <laughs> นี่ใบกระท่อมนะพี่น้องใบกระท่อมนะครับ แล้วเอาแค่3อย่างนี่บ่
ครับ
3อย่างนี่ได้ผลแน่นอนเลย
ได้ผลแน่นอน
อะไรบ้าง
แก้เบาหวานความดัน
ความดัน
ครับ
ไขมันได้ไหม
ได้ด้วยครับ
ลดไขมัน
ลดไขมันได้
ลดความดัน แก้เบาหวาน <laughs> ไมเกรนกันรวมได้นะพี่น้องไมเกรน แล้วมีคนอีกก็บอกมาว่า แก้ไอ้โรคที่ระบาดอยู่ทุกมือนี่ได้น้ำนะครับ นอกจากไอ้ที่ว่ามาแล้วเนี่ย มันไอ้เรื่องที่ว่ามันยังไงจึงซี่เลยวะ
จังซี่เลย
สุดยอดเลย
ครับ สุดยอดเลยครับ
<laughs> อันนี้สุดยอดอีหลีนะพี่น้องนี่กินเป็นประจำ
กินเป็นประจำครับ
ดีเป็นประจำเลย
ดีเป็นประจำครับ
ดีทุกมื้อ
ทุกมื้อ
อีหลี
อีหลี
แน่นอน
แน่นอน
อันนี้เพิ่นการันตีเองนะพี่น้องนะเรื่องที่ว่า <laughs> ตามนะพี่น้องเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดลงไป อันนี้เขาสิบี้ตะไคร่นะเอาตะไคร่ลงหม้อนะครับ นี่คือหม้อสมุนไพรนะครับ ต้มเป็นเพิ่นต้มเป็นประจำนะพี่น้องนะนี่ก็เฮ็ดตามเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ ขยี้ตะไคร่นะเจ้าอันนี้ใบกระท่อมนะครับ3ใบ
3ใบ
หัวชิงไคร้สาไอ้3ต้น
3ต้น
กระท่อม
กระท่อม
3ใบ
ครับ
แล้วอ้
อยแดง
อ้อยแดง2ไอเป็น4ท่อนนะครับ ตัด
ให้พอดีอ่ะ
ตัดให้มันพอดีหม้อนะพี่น้อง
ให้มันใส่หม้อได้
เอาเช็ดลงไป อันนี้เพิ่นการันตีว่าสุดยอดอีหลีนะครับ พี่น้องนะถ้ากินเป็นประจำเท่านั้นเองเพราะว่าโรคที่ว่ามานั่นก็ลดอาการลงได้แล้วก็ไอ้ที่ว่าสุดยอดอีหลีไปต้มแล้วบ่
ครับ
เอาไปต้ม <laughs> ใส่สมุนไพรตามที่เห็นแล้วก็ใส่น้ำเกือบเต็มหม้อนะพี่น้องนะแต่นี่อันนี้เขาต้มไปเรื่อยๆถ้ามันน้ำเบิดแล้วเขาก็เติมน้ำไม่เรื่อยๆนะครับ นี่แหละ <laughs> ต้มให้มันเดือดนะครับ สูตรที่ว่านี่ดีบ่
ดีครับผมเยี่ยมครับผม
ดีจริงป่ะ
ดีจริงมากครับสุดยอด
ให้เพิ่นบอกวิธีการกินนะเอาตักใส่แก้วอ่ะ
ตักใส่แก้วเลยครับ
เอาใส่แก้วลิ้นใส่แก้วนะครับลิ้น น้ำก็สิออกเป็นออกจังซี่นะพี่น้องออกม่วงม่วงแน่แดงแดงแน่
ครับ
นะครับ นี่
ที่สีมันออกแบบนี้มันเป็นเพราะเราใส่ไอ้นี่
ใส่อ้อยปะ
อ้อย
เออ
ใส่อ้อยแดงครับ
ใส่อ้อยแดง
ครับ
โอ้นี่เพิ่นสิแจกน้ำซาแล้วเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แล้วการกินนี่กินย้ำใด
กินได้ทุกมื้อ
กินได้ตลอด
กินได้ตลอด
กินได้ย้ำอยากนี่กินเลย
ครับ
บ่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดครับ
บ่เกี่ยวกับก้อนหรือหลังอาหาร
ไม่เกี่ยวครับ
บ่เกี่ยวซิมได้เลยสั่น
จิบได้ร้อนๆจิบได้เลย
ฮ้อนๆยังซี่กินได้เลยอะ
ครับ
มันก็ลวกปากแล้วตัว <laughs> นี่เพิ่นกินเป็นประจำนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินเป็นประจำแล้วพวกความดันพวกเบาหวานพวกไอ้นี่บ่กล้ามาใกล้นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินเป็นประจำคือว่านั่นแหละนะครับนี่สุดยอดสมุนไพรแม่นบ่
แมน
<laughs> นี่แล้วอันนั้นก็จังซี่เลย <laughs> โอ้ยบักเด้วะ
กินเป็นประจำครับ ไม่มีห่อไม่มีเหี่ยว
ดีแท้
ดีแท้ครับ
เบิกบานทุกมื้อ
เบิกบานเสมอ
<laughs> อันนี้เพิ่นนั่นเองนะพี่น้องอันนี้เพิ่น ดีดีหลีนะพี่น้องนะแค่3อย่างมีอะไรบ้าง
มีตะไคร้
ตะไคร้สะ2ต้น
ครับผม แล้วก็อ้อยแดง
อ้อยแดง2ท่อน3ท่อนเป็น4ท่อน
ครับ
แล้วก็
ใบกระท่อม
ใบกระท่อม 3-4 ใบนะ
ครับ
โอเคเลยตามนี้นะพี่น้อง
ครับ
สูตรง่ายๆสิซิมให้เบิ่งเด้อ
แสดงว่าขาวเป็นปูน
มันฮ้อนนะพี่น้องกะสิออกหอมหอมตะไคร้แล้วก็ ออกกินง่ายนะพี่น้องนะแล้วก็สิฮ้อนออกฮ้อนคอลงมาฮอดอกนี่ออกวูบวบวูบวาบอยู่น้ำอกนี่ดีคักอีหลีถ้ากินติดต่อกันอาทิตย์นึงนี่มันจะเป็นยังไง
อย่างนี้เลย
บ่อยากเว้าเลยพอ
บอ
<laughs> ดีอีหลีนะพี่น้องการันตี